Welcome to Kru P'Tueng Learn English Easy, Free and Fun. สวัสดีครับสำหรับ English Tip อี พี ที่ สาม กับ Kru P'Tueng วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ การขึ้นรถ ลงรถ ภาษาอังกฤษพูดอย่างไรได้บ้างนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ประโยคที่เราจะมาฝึกพูดเป็นภาษาอังกฤษมีดังนี้นะครับ ขึ้นรถเมล์ ลงรถเมล์ ขึ้นเครื่องบิน ลงเครื่องบิน ขึ้นรถไฟ ลงรถไฟ ขึ้นรถไปทำงาน ลงรถที่บริษัท ลงรถตุ๊กๆ พูดอย่างไรได้บ้าง เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำว่าขึ้นกันก่อนนะครับ คำว่าขึ้นสามารถใช้วลีหรือคำศัพท์ดังต่อไปนี้ครับ คำแรกครับ get on get on get on get into get into get into board board take take catch catch ส่วนคำว่าลงนะครับ สามารถใช้วลีหรือคำศัพท์ดังต่อไปนี้ครับ get off get off get out of get out of get out of alight alight disembark disembark เพื่อนๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่ามีคำและวลีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เวลาเราเลือกใช้คำหรือวลีนะครับ เราก็จะเลือกใช้ตามชนิดของยานพาหนะนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูการใช้คำว่าขึ้นคำแรกนะครับ get on get on ใช้กับพาหนะดังนี้นะครับ รถเมล์ครับ a bus รถไฟ a train เครื่องบิน a plane จักรยาน a bicycle หรือจักรยานยนต์ก็ได้นะครับ a motorcycle เรามาดูประโยคตัวอย่างกันครับ I get on the bus at Silom. I get on a bus at Silom. I get on the bus at Silom. ฉันขึ้นรถบัสหรือรถเมล์ที่สีลม หรือเราสามารถที่จะเปลี่ยนคำว่า bus เป็นคำอื่นได้นะครับ เช่น I get on a train at Silom. I get on a plane. I get on a bicycle หรือ I get on a motorcycle.
สำหรับคำว่าขึ้นคำที่สองนะครับ get into get into get into เราสามารถใช้คำว่า get into กับยานพาหนะดังต่อไปนี้ครับ รถเก๋งครับ หรือรถส่วนตัวครับ a car รถแท็กซี่ครับ a taxi รถตุกตุกครับ a tuk-tuk เรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ I get into a car at my office. I get into a car at my office. I get into a car at my office. ฉันขึ้นรถเก๋งหรือรถส่วนตัวที่ทำงานนะครับ หรือจากที่ทำงานนั่นเองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนคำว่า a car เป็นคำอื่นได้นะครับ I get into a taxi. I get into a tuk-tuk. คำว่าขึ้นคำต่อมานะครับ เป็นคำที่สามนะครับ เราสามารถใช้คำว่า board เราสามารถใช้กับยานพาหนะประเภทโดยสารนะครับ เช่นนะครับ รถเมล์ a bus รถไฟ a train เครื่องบิน a plane. I board a plane for Bangkok. I board a plane for B K K. I board a plane for Bangkok. ฉันขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพ เราสามารถเปลี่ยนคำว่า a plane เป็นพาหนะชนิดอื่นได้นะครับ เช่น I board a bus for Bangkok. I board a train for Bangkok. คำว่าขึ้นคำต่อมานะครับ เราสามารถใช้คำว่า take หรือ catch คำว่า take กับคำว่า catch สามารถใช้กับยานพาหนะทุกประเภทเลยนะครับ เช่นนะครับ I take a plane for Bangkok. I catch a plane for Bangkok. ฉันขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพนะครับ ส่วนคำว่าลงนะครับ เราสามารถใช้คำดังต่อไปนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละคำเนี่ยก็เหมือนกันครับ เราก็จะใช้คำหรือวลีแต่ละประเภทตามชนิดของยานพาหนะนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าแต่ละคำใช้กับยานพาหนะไหนบ้างครับ คำว่าลงคำแรกนะครับคำว่า get off get off get off ใช้กับยานพาหนะดังต่อไปนี้ครับ รถเมล์ครับ a bus รถไฟครับ a train เครื่องบินครับ a plane จักรยานครับ a bicycle หรือ a motorcycle ก็ได้นะครับ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันเลยครับ I get off a bus at Silom. I get off a bus at Silom. I get off a bus at Silom. ฉันลงรถบัสหรือรถเมล์ที่สีลม คำว่าลงคำที่สองนะครับ เราสามารถใช้คำว่า get out of get out of get out of เราสามารถใช้คำนี้กับยานพาหนะดังต่อไปนี้ครับ รถเก๋งหรือรถส่วนตัวครับ a car รถแท็กซี่ครับ a taxi รถตุกๆครับ a tuk-tuk เรามาดูประโยคตัวอย่างกันเลยครับ I get out of a car at my office. I get out of a car at my office. At my office. I get out of a car at my office. ฉันลงรถเก๋งหรือรถส่วนตัวที่ออฟฟิศ เราสามารถเปลี่ยนจากคำว่า a car เป็นคำอื่นได้นะครับ เช่น I get out of a taxi at my office. I get out of a tuk-tuk at my office ก็ได้นะครับ คำว่าลงคำที่สามนะครับ เราสามารถใช้คำว่า alight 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 คำว่า alight ใช้กับยานพาหนะทุกประเภทเลยนะครับ ยกเว้นเรือนะครับ แล้วก็เป็นการใช้แบบเป็นทางการด้วยนะครับ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันเลยครับ She alighted from the car. She alighted from the car. She alighted from the car. เธอลงจากรถ ส่วนคำว่าลงคำที่สี่นะครับ เราสามารถใช้คำว่า disembark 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 เราสามารถใช้คำนี้กับการลงเรือนะครับ ซึ่งเป็นการใช้แบบเป็นทางการด้วยนะครับ เช่น He disembarked from the boat. He disembarked from the boat. He disembarked from the boat. เขาลงจากเรือ เรามาสรุปคำและวลีที่ใช้กับคำว่าขึ้น เป็นภาษาอังกฤษใช้กับยานพาหนะใดบ้างดังต่อไปนี้ครับ คำว่า get on ใช้กับรถเมล์ รถไฟ เครื่องบิน จักรยานหรือจักรยานยนต์ก็ได้นะครับ get into ใช้กับรถเก๋ง รถส่วนตัว รถแท็กซี่ รถตุกๆนะครับ คำว่า board นะครับ ใช้กับยานพาหนะที่เราโดยสารนะครับ เช่น a bus รถบัสนั่นเองนะครับ a train รถไฟนะครับ a plane เครื่องบินนะครับ เราสามารถใช้คำว่า board ได้นะครับ ส่วนคำว่า take กับ catch เราสามารถใช้กับยานพาหนะทุกประเภทเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะจำเยอะนะครับ เราก็สามารถใช้คำว่า take กับ catch ได้เลยนะครับ ส่วนคำว่าลงนะครับ เราสามารถใช้คำกับวลีดังต่อไปนี้ครับ get off ใช้กับลงรถเมล์ ลงรถไฟ ลงเครื่องบิน จักรยานหรือจักรยานยนต์ก็ได้นะครับ คำว่า get off ใช้กับรถเก๋งหรือรถส่วนตัวนะครับ รถแท็กซี่ รถตุกๆนะครับ alight สามารถใช้กับยานพาหนะทุกประเภทนะครับ ยกเว้นเรือครับ Disembark เราสามารถใช้กับเรือนะครับ แล้วก็ใช้แบบเป็นทางการด้วยนะครับ เรามาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันก่อนนะครับว่าคำว่าขึ้นภาษาอังกฤษพูดอย่างไรได้บ้างนะครับ ประโยคภาษาไทยนะครับ คุณขึ้นรถเมล์ที่ไหน ภาษาอังกฤษพูดได้ว่า Where do you get on the bus? Where do you get on the bus? Where do you get on the bus? คุณขึ้นรถเมล์ที่ไหน ประโยคที่สองนะครับ คุณลงรถเมล์ที่ไหน Where do you get off the bus? Where do you get off the bus? Where do you get off the bus? คุณลงรถเมล์ที่ไหน ประโยคที่สามนะครับ ฉันขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ ภาษาอังกฤษพูดได้ว่า I get on the plane at Chiang Mai International Airport. I get on the plane at Chiang Mai International Airport. I get on the plane at Chiang Mai International Airport. ฉันขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ ประโยคต่อมานะครับ ฉันลงเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ I get off the plane at Chiang Mai International Airport. I get off the plane at Chiang Mai International Airport. I get off the plane at Chiang Mai International Airport. ฉันลงเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ ประโยคต่อมานะครับ ฉันขึ้นรถไฟที่สถานีบางซื่อ I got on the train at บางซื่อ I got on the train at บางซื่อ I got on the train at บางซื่อ ฉันขึ้นรถไฟที่สถานีบางซื่อ got มาจากคำว่า get นะครับ ใช้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ประโยคต่อมานะครับ ฉันลงรถไฟที่สถานีบางซื่อ I got off the train at บางซื่อ I got off the train at บางซื่อ I got off the train at บางซื่อ ฉันลงรถไฟที่สถานีบางซื่อ ฉันจะขึ้นรถส่วนตัวไปทำงาน I get into the car to work. I get into the car to work. I get into the car to work. ฉันจะขึ้นรถส่วนตัวไปทำงาน ฉันจะลงรถส่วนตัวที่ออฟฟิศนะครับ I get out of the car at my office. I will get out of the car at my office. I will get out of the car at my office. ฉันจะลงรถส่วนตัวที่ออฟฟิศ ฉันขึ้นรถแท็กซี่ไปจตุจักร I get into the taxi to จตุจักร I get into the taxi to จตุจักร I get into the taxi to จตุจักร ฉันขึ้นรถแท็กซี่ไปจตุจักร ฉันลงรถแท็กซี่ที่จตุจักร I get out of the taxi at จตุจักร I get out of the taxi at จตุจักร I get out of the taxi at จตุจักร ฉันลงรถแท็กซี่ที่จตุจักร ประโยคต่อมานะครับ ฉันจะขึ้นรถตุ๊กตุ๊กที่สนามหลวง I will get into a tuk-tuk at สนามหลวง I will get into a tuk-tuk at สนามหลวง I will get into a tuk-tuk at สนามหลวง ฉันจะขึ้นรถตุ๊กตุ๊กที่สนามหลวง ประโยคต่อมานะครับ ฉันจะลงรถตุ๊กตุ๊กที่สนามหลวง I will get out of a tuk-tuk at สนามหลวง I will get out of a tuk-tuk at สนามหลวง I'll get out of a tuk-tuk at สนามหลวง ฉันจะลงรถตุ๊กๆที่สนามหลวง โอเคนะครับสำหรับ English Trip อี พี ที่ สาม กับ Kru P'Tueng ที่จบไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ ลองนำคำศัพท์แล้วก็ประโยคไปใช้ดูนะครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ เนื้อหาที่จบไปหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง หรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ